เอาล่ะรีบไปดีกว่าว้าย <laughs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลอนในคืนที่แสนเปลี่ยว ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วหมูเด้งในคืนนั้นผมอยากจะทำคลิปเจ๋งๆเอาไว้ลง YouTube เพื่อเพิ่มยอดวิวสถานที่ไหนที่เฮี้ยนๆผมก็จะไปทำคลิปที่นั่นอ้อผมลืมบอกไปตัวผมเป็นเด็กม.ปลายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ผมอยากเป็นคนดังและอยากจะมีเงินเอาไว้เลี้ยงคนในครอบครัวถึงแม้ว่าพ่อแม่ของผมจะไม่เข้าใจผมก็ตามแต่ผมก็จะทำให้พ่อแม่ได้เห็นว่าสิ่งที่ผมทำให้กับพ่อแม่จะทำให้พ่อแม่มีกินไปตลอดชาติหมูเด้งดูที่นี่สิโอ้มันใหญ่มากเลย แต่ไม่มีคนอยู่ที่นี่จริงๆเหรอไม่มีหรอกเราจะแอบเข้าไปในนั้นกัน และสถานที่ผมที่จะมาทำคลิปนั่นก็คือโรงละครสัตว์ร้างที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่าเมื่อก่อนโรงละครสัตว์นี้ได้ถูกเปิดให้ใช้บริการทุกคนได้แห่กันมาเที่ยวโรงละครสัตว์นี้กันเยอะมากทุกคนต่างตื่นเต้นที่จะได้เห็นสัตว์ต่างๆเล่นกายกรรมแต่แล้วมีสัตว์ตัวหนึ่งได้เกิดอาการคลุ้มคลั่งและไล่ฆ่าคนที่มาเที่ยวและคนดูแลละครสัตว์ตายไป ยี่สิบสี่ ศพ และสัตว์ตัวนั้นก็ได้ถูกตำรวจยิงตายทันที และโรงละครสัตว์แห่งนี้ก็ได้ถูกปิดตายเพียงแค่นี้ยังไม่พอตกกลางคืนชาวบ้านก็ได้ยินเสียงกรีดร้องในเวลาตอนตีสามบางคนก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้บางคืนก็ได้ยินเสียงสัตว์ร้องโหยหวน เป็นแบบนี้ทุกคืน พอผมได้ยินเรื่องเล่านี้ทำให้ผมดีใจมากผมไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลยเพราะผมไปฟังจากอาจารย์ตื่นธรรมทำให้ผมรู้ว่าวิญญาณไม่สามารถทำอะไรเราได้และผีก็ไม่มีจริง เอาล่ะหมูเด้งฉันจะเอาเจ้าเครื่องเนี้ยช็อตตรงนั้นไม่ ให้มีกระแสไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้านี้มันก็จะทำให้เครื่อง ติดนี่เห็นไหมสายไฟเห็นปะอ่าโรงละครสัตว์ของเราก็จะไฟเปิดทันทีเลยและต่อไปเราก็เชื่อมต่อสายไฟให้เข้ากันนี่สีแดงก็คือสีแดงสีเขียวก็คือสีเขียวสีเหลืองก็สีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินก็คือสีน้ำเงินและโรงละครสัตว์เราก็จะมีไฟทันทีเฮ้ยอะไรอะ จริงด้วยดูดิพื้นมีแต่รอยเลือดและมีกรงเล็บด้วยอะกำแพงก็มีกรงเล็บอุ้ยมันคือตัวอะไรอะสงสัยจะเป็นสัตว์ป่าละมั้ง ที่เคย เป็นเรื่องเล่าอะนะ โอ้ยน่ากลัวสุดๆเลยตอนนี้เราออกมาละเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเจอตัวอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันก็เห็นเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ยระหว่างที่ผมได้เปิดไฟโรงละครสัตว์ก็ได้เจอสิ่งที่น่ากลัวมากๆและสิ่งนั้นมันก็หายไป แต่เครื่องบันทึกเทปที่ผมได้ถ่ายเก็บเอาไว้มันบันทึกทุกช่วงเวลา และผมก็ได้ไปโรงละครสัตว์ทันที และผมก็เห็นว่าโรงละครสัตว์แห่งหนึ่ง มันยังปิดไฟอยู่และไม่มีแสงไฟผมก็เริ่มหาแหล่งเปิดไฟของโรงละครสัตว์อีกที่ทันทีจนในที่สุดผมก็ได้เจอผมก็รีบซ่อมและเริ่มเปิดตัวจ่ายไฟ โอ้ยโรงนั้น น่าจะเปิดแล้วนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะโอ้ยตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเลยเห็นไหมชิงช้าสวรรค์เอาล่ะโอ้ยตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดขอเข้าไปดูตรงนี้ก่อนละกันมุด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 เข้าไป โอ้โหดูที่นี่สิ ช่างใหญ่มากๆเลยหมูเด้งเห็นป่ะเห็นป่ะ ที่นี่มันคืออะไรอ่ะมันคือโรงละครสัตว์เอาไว้สัตว์เอาเฮ้ยไฟ หลุดเฉยเลย โอ้มันเอาไว้ให้สัตว์เนี่ยมาแสดงละครให้คน ที่มาชมอ่ะมาดูกันอ่ะนะวิตรงนี้มีของด้วยแหละอ่าเดี๋ยวเราจะทำการเปิดประตูตรงนี้กัน ยืดอ่าแย่รูฟึบอืดชวบนี่โอ้ยต้องให้กดให้ตรงอืสนี่ อีกนิดเดียวอ่าเรียบร้อยกุญแจหลุดเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าห้องนี้มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนเจออะไรบางอย่าง นั่นมันอะไรอ่ะ พอเราได้เปิดประตูเข้ามาก็ได้เห็นตุ๊กตากระต่ายตัวใหญ่กำลังนอนบ่นพึมพำอะไรสักอย่างและร่างกายของเจ้าตุ๊กตากระต่ายตัวนี้ดูไม่ดีเลย ดวงตาเป็นรูโบและแขนก็ขาดหายไปและเจ้าตัวนี้เหมือนอยากให้เราช่วยอะไรบางอย่างและมันก็ให้กุญแจให้กับเรา และเราเรารีบรับกุญแจจากเจ้ากระต่ายและรีบทำตามเจ้ากระต่ายขอให้ช่วยทันที เรารีบใช้กุญแจไปเปิดประตูพอเราได้เปิดประตูก็จะเจอห้องซึ่งเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นห้องใต้ดินขนาดใหญ่และระหว่างทางที่เราเดินไปก็จะมีรอยกรงเล็บขนาดใหญ่เต็มไปหมดผมก็พยายามเดินเข้าไปเดินเข้าไปเรื่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆผมก็เห็นเลือดเต็มไปหมดซึ่งเลือดไหลเป็นทางหยดลงมาจากบนเพดานทำให้ผมตกใจมาก เฮ้ยมันเลือดอะไรอะดูนี่มันไหลเป็นทางเลยอะเหมือนเป็นเลือดใหม่เลยนะพอผมได้เห็นผมเริ่มหวาดกลัวผมรีบวิ่งไปทำภารกิจทันทีซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะต้องทำอะไรนอกจากแค่เปิดสวิตช์ไฟเท่านั้น และระหว่างที่ผมกำลังทำภารกิจอยู่นั้นผมก็ได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัวสุดขีดพอมันเห็นผมมันก็รีบเข้ามา ทำร้ายผมทันที เอาล่ะเดี๋ยวเราก็รีบออกไปจากตรงนี้กันดีกว่านี่เราจะต้องเสียบตรงนี้นี่อ่าเรียบร้อยไปต่อดีกว่าเนาะโอ้ยเราจะเจอกับตัวอะไรหรือเปล่าไม่มีหรอกฉันว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะอ่าตรงนี้ก็มีถ่านอีกอันหนึ่งแล้วเราก็เอาไปเสียบอะนะ นี่โอ้ยแต่ว่ากรงเล็บมันน่ากลัวมากโอ้ยอย่าไปกลัวนี่เปิดแล้วเอาล่ะเดินไปเดินไปเดินไป ดูสิตรงนี้ดูมีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยเห็นไหมก็บอกแล้วอย่าไปกลัวอ่ามืดตื้อทำไมมันมืด นี่นะ ระหว่างที่ผมถูกทำร้ายผมตื่นขึ้นมาผมก็ พบว่าตัวเองยังไม่ตายและก็มองไปรอบๆว่าผมนี่อยู่ที่ไหนให้ตายเหอะ ฉันมาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยดูสิ เราว่าเราถูกขังอยู่นะ และผมก็พยายามหาทางออกไปจากที่นี่จนในที่สุดผมก็เจอรูระบายอากาศซึ่งผมก็พยายามไต่ไต่ไต่ไปไม่รู้ว่ารูระบายอากาศนี้จะพาผมไปที่ไหนแต่ที่รู้ผมขอ หนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน เอาล่ะอืดนี่เฮ้ยแล้วเราจะเจอกับเจ้าตัวนั้นอีกไหมอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้เราต้องระวังอะนะเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะรีบเพ่นกันเลยดีกว่าโอ้ยแล้วเจ้าตัวนั้นมันคืออะไร ฉันจะไปรู้เหรออุ้ยอุ้ยตรงนี้มันไปไม่ได้อะเราต้องไปทางนี้สินะ ดูแสงไฟสิมันกระพริบกระพริบชวนให้หลอนจริงๆเออต้องไปทางไหนต่อละเนี่ยอ่า ดูก่อนดูให้ทั่วตรงนี้มีอะไรปะอุ้ยเหมือนเจออะไรบางอย่างอ่าว้าวแล้วเราก็รีบไปทันทีเออนี่ไงมันบอกว่าเป็นทางออกเราจะต้องเอาเนี่ยแหละขวานไปเฉาะไปเฉาะไม้ดิอืดอ่ะทุบทุบทุบแล้วก็เพ่นไปจากที่นี่กัน